ใครที่มองหาเต้าหู้โฮมเมดเกรดพรีเมียมคุณภาพสูง เต้าหู้ที่นี่ทำเที่ยงคืนขายเช้า ทำเช้าขายเที่ยง ทำกันเองในครอบครัว เป็นเต้าหู้โฮมเมดก็เรียกได้ ไม่ใส่สารใดๆ คนกินกินได้อย่างสนิทใจ ทำใหม่สดขายรอบต่อรอบ ทำเองขายเองมีหน้าร้านอยู่ที่หกตลาด ขายตลอดเจ็ดวันไม่มีวันหยุด สาขาถนนแปลงนามเปิดทุกวันตีห้าครึ่งถึงแปดโมงครึ่ง สาขาวัดเศวตฉัตรเปิดอังคารถึงพฤหัสและวันเสาร์อาทิตย์ตีห้าครึ่งถึงแปดโมงครึ่ง สาขาหมู่บ้านสินทวีถนนพระรามสองเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์ตีห้าครึ่งถึงแปดโมงครึ่ง สาขาตลาดนางเลิ้งเปิดวันจันทร์ถึงศุกร์ สิบเอ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสอง สาขาตลาดศรีย่านเปิดจันทร์ถึงศุกร์ สิบเอ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสอง และสาขา ที โอ ที แจ้งวัฒนะเปิดเฉพาะวันศุกร์ เจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสอง ภาพที่ตั้งร้านตามในคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ หรือจะชมตารางสรุปตามภาพนี้ได้ เต้าหู้ขาวนิ่ม เต้าหู้เหลืองนิ่ม เต้าหู้กระดาน เต้าหู้ขาว เต้าหู้ทอด เต้าหู้ดำ เต้าหู้แดดเดียว และเต้าหู้แบบอื่นๆในราคาย่อมเยา ใช้เยอะหรือจะรับไปขายต่อ โทรสั่งได้ เต้าหู้ที่นี่มีความหอม รสชาติเข้มข้นไม่เหมือนที่อื่น ครอบครัวนี้เชี่ยวชาญชำนาญมีความสามารถด้านการทำเต้าหู้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ทุกอย่างปรุงด้วยสูตรโบราณตั้งแต่สมัยอากงมาจากอำเภอโผเล้งประเทศจีน ซึ่งมีคนยกย่องว่าคนโผเล้งทำเต้าหู้อร่อย ถึงขั้นขนานนามว่าเป็นโผเหล่งงอบะ หรือเนื้อห่านแห่งโผเล้ง รุ่นพ่อรับช่วงจากอากงแล้วถ่ายทอดสูตรประจำตระกูลสู่รุ่นลูก วันนี้ได้มาชมหย่งหนานเต้าหู้กิโลเก้าได้ชมวิธีการผลิตเต้าหู้ด้วยเตาถ่าน เต้าหู้โฮมเมดไม่ใส่สารใดๆ เต้าหู้ทุกชิ้นจะหอมเตาถ่านมากๆ ทำใหม่สดสะอาดวันต่อวัน ทำเที่ยงคืนขายเช้า ทำเช้าขายเที่ยง ทำเสร็จออกขายทันที เพื่อทุกท่านจะได้ทานเต้าหู้โฮมเมดเกรดพรีเมียมที่หอมอร่อย ขอเชิญทุกท่านมาอิ่มอร่อยกับหย่งหนานเต้าหู้กิโลเก้ามาตามมาครับ